วันนี้ทายก็วันวันตรุษจีนด้วย
วันแห่ง วันตรุษจีนซินเยซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้ด้วยนะครับ ท่านกรรมการมูลนิธิ
มูลนิธิ
มูลนิธิ ชื่อมูลนิธิเต็มๆว่าไงครับท่านด็อกเตอร์ครับ
มูลนิธิเอ่อ เอ่อการไอ้ไอ้นี่ฮะมูลนิธิ การศึกษาของแพทย์อ่ะ แล้วเราตั้งใจที่จะทำมูลนิธิเนี่ย ให้ให้เงินเนี่ยกับพยาบาลหมอพยาบาล
ครับ
แล้วก็ส่วนรวมของมหาของกิจการแพทย์อย่างเดียว
มูลนิธิเพื่อการแพทย์
เพื่อเพื่อเพื่อการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอเคครับอันนี้ก็สำนักงานอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ครับวันนี้ก็จะมาประชุมกันนะครับทุกวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ทุกปี
ทุกปีเมื่อก่อนนี่ประชุมที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็ย้ายมาที่นี่มาไหว้ด้วย
ครับตอนนี้ใครเป็นประธานอยู่ครับ
คุณสหธรพึ่งชาญชัยกุล
โอ้ท่านประธานสาธร แล้วก็มีเลขามีรองประธาน
มีมี มีรองประธานสองคน
ครับ ท่าน
หมอหมออะไรนะ หมอประสิทธิ์วัดน้ำค้าง
ครับ
กับผม
ครับ
คนที่สอง
โอ้ท่านคุณหมอประสิทธิ์วังน้ำค้าง
เออผมเป็นเหรัญญิกก็เลื่อนมาเป็นอุปนายกคนที่สองให้พระเดิมมาเป็นเหรัญญิก
ท่านด็อกเตอร์บุญทองตีละประเสริฐเนอะเป็นอุปนายกคนที่สองแล้วก็เป็น ดูแลเมื่อก่อนเป็นเหรัญญิกอยู่
เห็นไหมเหรัญญิก
อืมครับ
เหรัญญิกมาคนแรกเลย
ครับเลขาใครตอนนี้ครับคุณ
เลขาก็
เกรียงไกรป่ะครับ
เกรียงไกรเขาก็เป็นเลขาโดย อัตโนมัติอ่ะ
ครับเกรียงไกรเผด็จศึก
คุณวีวีรพงษ์ไหม
ในแพทย์วีรพงษ์
เอ่อเป็นตำแหน่ง
เพ่งวานิช
เพ่งวานิช
หมอหมอวีรพงษ์ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
ครับ
ออกจากเกษมราษฎร์แล้ว
เอ้าไปอยู่ไหนแล้วครับ
จะจะไม่ทำแล้วก็บอกแกเหนื่อย
อ๋อครับ
ไปอยู่บ้านแล้ว
แหมดังเลยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เนาะเป็นไลออนแล้วด้วย
จะอยู่แล้วแกบอกว่า
ครับ
ไม่คุ้มทุนอ่ะ บอกเอกชนเนี่ยอย่างเงี้ยมันทำไม่ให้นั่งเฉยๆหรอกเชื่อผม
อ่าฮะ ใช้งานคุ้มเลย
ผมอยู่มาแล้ว
นายแพทย์วีรพงษ์เพ่งวานิช แล้วท่านสำเริงนี่เป็นกรรมการ
กรรมกรรมการ
เป็น เป็นกรรมการครับ
รุ่นแรกเลยรุ่นท่านประสิทธิ์กาญจน
ไม่ไม่
ไม่
วัฒน์
รุ่นหลังรุ่นหลังรุ่นหลัง
ไม่ครับรุ่นหลังครับ รุ่นหลัง
อ๋อท่านสำเริงนามสกุลอะไรนี่ครับ
พิรุณสารครับ
พิรุณสารนะคนดังนะเนี่ยนามสกุลพิรุณสารนี่ดังนะ อ่าฮะวันนี้ก็มา ได้ข่าวว่าไปรักษาตัวนะวันเดือนพฤศจิกาไปเปิดหน้าท้องเหรอครับ
เดือนพฤศจิกาเปิดทองวันที่สอง
สองพฤศจิกา
เนี่ยเนี่ย
โอ้โหไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับอุตส่าห์มาประชุม
ครับ
มาทุกงวดมาทุกงวด
แล้ว
แล้วไอ้ปีห้าไอ้ปีหกหนึ่งวันที่สามเมษายนปีหกสองวันที่สามเมษายน
อ่าฮะ
นั่นก็ไปเปิดหน้าท้องเอาลำไส้ออกไปสักฟุตหนึ่ง
อ่าฮะ อันนี้ก็ โรคเดิมป่ะครับที่ไปเปิดเดือนพฤศจิกา
เดือนพิการนี่มันเกิดมันตรงมามันยังไงรู้มันตรงมามันแค่ว่าที่ผ่าตัดไว้มันอ่อนแรงอะ
อ่าฮะ
เอาแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงมันตรงมาลงไปนอนก็หาย
ตุ้งมาเหรอ
แหวนขึ้นมายืนขึ้นมานั่งยังกับลูกโซโอใหญ่ๆเลยตรงมา
อืม
อ๋อ
แล้วไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกให้ไปแก้ไข
ครับ
ผมก็นับถือหลวงพ่อโสธรว่าจะต้องทำยังไง อะไรก็เข้าไปถามหลวงพ่อ
ครับ
อย่างแม่บ้านผมตอนนั้นปีสามห้าเป็นมะเร็งตัดแล้ว นั่นก็หมอจะ ตัดอีกลำไส้สองฟุตหลวงพ่อบอกไม่ตัด ผมไม่ยอมเซ็นให้หมอสุภสินโรงพยาบาล
อืม
พญาไทหนึ่งท่านหาว่าผมใจดำไม่ยอมรักษา
ครับ
แต่ทุกวันนี้แม่บ้านแข็งแรงกว่าผมเลย
ได้
อ๋อแล้วหลวงพ่อไปปรึกษาหลวงพ่อเอ๊ะ
ก็ตั้งจิตเข้าไปถามแล้วก็เสียงป่วย
ตั้งจิต
อ๋อ
ก็เหมือนคุยกันอย่างนี้เลยบางทีตั้งจิตนิ่งๆเหมือนคุยกันอย่างนี้เลย
ครับ โอ้แสดงว่าเออเขาเรียกว่าเสี่ยงทายฟ้ามหงาย
อะไร เสี่ยงทายครับ ว่าถูกต้องไหม
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้า
ถ้าถูกต้องก็ให้ขอเป็นไม้คู่
ความอ่านหงายอัน
เป็นไม้คู่ครับไม้ฟั่มอันไม้หงายอันเขาถือว่าไม้คู่
ไว้คู่
ครับมันจับคู่กันได้
โอ้ถ้าหงายหมดไม่ได้คว่ำหมดก็ไม่ได้
ก็ก็ยังไม่ถูกต้องถ้าฟั่มเลยก็เลิกเลย
ครับอืมแซ่อะไรครับดั้งเดิม
นะ
แซ่
แซ่เราครับ
แซ่เล้าเนาะอืมผมว่าทำงานร่วมกับท่าน
ครับ
แซ่ซิมแซ่โง่
เออท่านนี้เป็นสปชเก่านะ
แซ่โง่
อืม
อย่างท่าน
สมัยที่แล้วอ่ะ
ท่านประสิทธิ์กาญจนวัฒน์นี่ก็แซ่
แต่โค้กโค้ก
แซ่โค
แต่
แซ่โคโคตหมงอืม
โค้ก
ท่านไปบ้านผมตอนนั้นทางยังไปลำบากเกินสะพานยัง
อ่าฮะ
สะพานไม้ชำรุดชำรุดเนี่ยทางเป็นลูกรังให้เกรียงไกรขับไป
ครับอืม
โอ้ผมเห็นก็ตกใจเลยท่านมาบ้านผม
ผมผมมา
ไปถึงบ้านเลยเหรอครับ
นี่
ไปบ้านเลยครับ
ลูกสาวมาเปิดโรงเรียนเนี่ยแล้วก็ทำงานอยู่ด้วย
อืม
วันวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
กำลังปรับปรุงออฟฟิศที่แปดริ้วอยู่ยี่สิบปีผ่านมาเนี่ย
อ่า ครับ
ผมก็ไม่อยู่ จะมาที่ มาที่ออฟฟิศ ตอนนั้นก็มาไม่ได้บอกอ่ะเหมือนเนี่ยสำเริงเนี่ย <coughs> มาถึง ก็ถามพ่ออยู่ไหมเขารู้เขาพอจำลูกจ้ะเขาบอกว่าพ่อออกไปข้างนอกไม่รู้ไปไหนไม่ได้บอก เออแล้วเมื่อไรกลับก็ไม่รู้ว่าอ่ะ
อ่าฮะ
บอกลุงมาลุงมา
โอ้โห
เอามาขอตึกคืนสัก ครึ่งห้อง
อ๋ออ๋อ
เออคืนตึกครึ่งห้องเขาเขามาดูวิธีนะไอ้ชั้นลอยไง
อ่า
สมาคมธรรมศาสตร์ เอ๊ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ลูกก็กลับไปบ้านก็บอกลุงมาไม่ได้พูดบอกว่าอะไรเออลุงเขามาทวงหนี้ คือนึกว่าผมกู้มาเยอะอ่ะ
<laughs> คิดว่าจะมายึดตึกซะแล้ว
เอ อ เฮ้ยไม่ใช่นะลูก คนละเรื่องแล้วมั้ง
อ่า
ไม่รู้เขาว่าคุณลุงเขาจะเอาตึกเนี่ยครึ่งห้อง
อืม
ว่าไงพ่อว่าไง เฮ้ยมันไม่ใช่หรอกเราจะไปกู้เงินแบงก์กรุงเทพอะไรเขาไม่ใช่ คนละเรื่อง ลูกลูกเข้าใจผิดนึกว่ามีอะไรก็ไม่บอกกันอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เออผมก็ไม่ใช่ ก็สมาคมธรรมศาสตร์เนี่ยมาอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพตลาดบ่อบัวแล้วก็ย้ายมาข้างนอก
เออ
แล้วท่านบอกว่า ต้องแก้ไข ให้มาอยู่ที่ไหนมันให้มัน อยู่นานๆได้อะนะ
เออไม่ต้องย้ายถิ่น
ไม่ต้องย้ายถ้าอยู่ธนาคารกรุงเทพน่ะขอโทษนะอ้วตายเขาก็ไม่ให้อยู่แล้ว
เออท่านคิดการไกล
เออมาอยู่กับคุณบุญทองเนี่ยอย่างน้อย คุณบุญทองตายลูกยังให้อยู่
อ่าฮะ
เออยังให้อยู่
เรียนธรรมศาสตร์
เออ
ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยป่ะ
โอ้แกรักธรรมศาสตร์มาก
ลูกสาวจบธรรมศาสตร์ป่ะครับ
ลูกสาวผมไม่จบ
อ๋อไปจบนู่นน่ะ
เออ
เออไปเรียนต่างประเทศด้วยมั้ง
เออ จำได้ว่าตันอยู่
วัดตันยู คุณนกกับคุณ
นุ้ย
นุ้ย